ครับ ก็จริงๆทางบริษัทก็ค่อนข้างจะภูมิใจนะฮะที่นำนวัตกรรมระดับโลกมาที่เมืองไทยนะฮะแล้วก็อยากให้คนไทยได้ลองใช้ Product ดีๆกันครับ ครับเราก็จะมีอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่องครับในปีนี้ก็ยังมีอีกหลายตัว
อยากให้ช่วยพูดถึงรายละเอียดของตัว
ครับผม
product ตัวนี้สักนิดนึงค่ะว่ามันช่วยเรื่องอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆ Sleepbuds เวอร์ชัน2นะครับก็เป็นเวอร์ชันที่
กล้องนะคะ
ช่วยในการนอนมากกว่าที่จะเน้นในการบันเทิงนะครับเราก็concern ว่าจริงๆทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ก็จะนอนไม่หลับกันนะครับ
เรามีการวิจัยก่อนไหมครับก่อนที่จะผลิต
ตรงนี้
product นี้ขึ้นมา
จริงๆตัว research นะฮะต่างประเทศ research กันมาประมาณ 7-8 ปีแล้วฮะก่อนที่จะออกมาเป็นเวอร์ชัน1 และ 2 1 อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ 2 ก็เอามาเติมเต็มมาได้ค่อนข้างดีครับ
คนไทยถือว่านอนหลับยากไหมคะ
เรียกได้
ผมว่าตอนนี้ทุกวันนี้
ในการ research
ตาม research ฮะที่คุณหมอก็บอกมานะครับว่าคนไทยก็นอนยาก ผมเองก็ค่อนข้างหลับยากฮะทุกวันนี้ก็มีหาจิตแพทย์อยู่บ้าง หาคุณหมออยู่บ้างเพื่อช่วย ในการนอนหลับนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถือว่า BOSE เป็นผู้นำในเรื่องของการใช้หูฟังช่วยให้นอนหลับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ BOSE เป็นเจ้าแรกที่ launch ตัวนี้ในตลาดโลกเลยครับ ครับ
โอเค
ตัวอื่นก็ยังไม่มีตรง objective นี้
ค่ะไปที่พี่กำปั้นค่ะ
ครับผม
ครับ
นอนไม่หลับเพราะอะไรครับ
คุณกำปั้นค่ะ
ก็จริงๆแล้วทุกคนจะต้องคนที่ทำงานกลางคืนเนาะนักดนตรีเล่นคอนเสิร์ตเงี้ยคือเรานอนได้เป็นเวลาอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วปัญหาเรื่องของการนอนหลับยากนี่เป็นปัญหาที่แบบ เป็นปัญหาที่เรื้อรังมากแล้วก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบสำหรับผมนะคือทุกข์มากๆเลยเหมือนกันแล้วก็ต้องขอบคุณนวัตกรรมนี้นะฮะที่เกิดขึ้นมานะครับต่อไปนี้อย่างคนที่หลับยากอย่างพวกเรานะจะได้แบบว่าหลับกันแบบว่า7-8
ครับผม
ชั่วโมงเต็มอิ่มสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะได้ใช้ผลิตภัณฑ์คนแรกๆของไทยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้คือยังใช้แค่เบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ไปศึกษาอย่างละเอียดแต่ก็คิดว่ามันต้องดีแน่นอนเพราะว่ามันก็ตอบโจทย์เรื่องของคนดูแลสุขภาพเนาะเราก็อยากจะนอนหลับให้เป็นเวลาอยากตื่นให้เป็นเวลาเพื่อจะได้มีเวลาทำอะไรอย่างอื่นในชีวิตอีกเยอะเลยครับผม
ค่ะพี่แอมนะคะ
มาพี่แอมนะคะ
ครับก็การนอนเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าหากว่าเราได้นอนเต็มที่แล้วเนี่ยตื่นมาเราก็จะมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้เข้ามานะครับทำให้เราเนี่ยได้หลับง่ายขึ้น เราสามารถที่จะหลับได้เต็มที่หลับอย่างมีคุณภาพนะครับก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์กับทุกคนที่หลับยากแน่นอนครับอยากให้ลองผมลองแล้วรู้สึกว่าหลับสบายมากครับ
ค่ะ
แล้วเห็นว่าตัวหูฟังนี้มันเหมือนแนบไปกับหูเลย
เหมือนแนบไปกับส่วนหนึ่งของใบหูเรานะครับไม่รู้สึกว่าน่ารำคาญหรือว่าอะไรคือ ไม่รู้สึกเกะกะนะครับเพราะว่าเขาออกแบบเขาดีไซน์มาแล้วแล้วก็วัตถุดิบที่เขาเอามาใช้ตรงนี้เนี่ยเหมาะกับใบหูของเราทำให้รู้สึกว่ากลมกลืนไปเลยเหมือนเป็นอวัยวะอีกส่วนหนึ่งของร่างกายได้ครับ ครับ
ค่ะสำหรับปานีนะคะคิดว่า เป็นหนึ่งทางเลือกเลยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะคะค่ะโดยเฉพาะนี่เหมือนกันค่ะก็ยังไงก็อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะคะได้ลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่านวัตกรรมใหม่นี้คือมันตอบโจทย์จริงๆค่ะสำหรับคนที่นอนไม่หลับ
ค่ะแล้วตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่อย่างเราได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างผมก็วัยรุ่นก็เด็กๆกลางคืนก็ตี ROV ฮะ
อ่า
ก็นอนไม่ค่อยหลับบางทีเราอาจจะเปิดเลยดูตลกพอเราจะหลับมันก็หลับไม่ได้ผมลองแบบเปิดเพลงกล่อมนะ แบบในใจมันก็แบบปิ๊ง
มีสัญญาณ
ถือว่าเด็กเจนใหม่เด็กเจนใหม่
ไม่หลับมันแบบมันแบบไม่หลับสักทีไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าผมก็ลองใช้นวัตกรรมนี้มาแบบลองทดลองใช้เบื้องต้นมาปุ๊บรู้สึกว่าเออมันเคลิ้มนะครับมันเคลิ้มทำให้เรารู้สึกว่ามันหลับได้จริงๆนะครับก็ขอฝากนะครับผมอาจจะเป็นประโยชน์แบบของทุกๆคนคนที่แบบนอนหลับยากนะครับ
ค่ะ
นะฮะประมาณนี้
ค่ะเรียกได้ว่าตรงนี้ก็เหมือนกับว่า ทุกช่วงอายุแล้วอะค่ะที่สามารถใช้
ครับผม
product ตัวนี้
ใช่ครับจริงๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ช่วยฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
ช่วยแก้ปัญหา ครับก็
เมื่อไหร่นะครับวางซื้อจองซื้อได้เมื่อไหร่
จริงๆแล้ว จริงๆเปิดตัววันนี้ฮะแล้วก็ Product ก็จะเข้าสู่ตลาดอาทิตย์นี้เลยครับ
มาตัววันนี้ใช่ไหมครับ
ว้าว
ค่ะ
ครับผม
ค่ะติดตามได้ทางไหนช่องทางไหน
ครับผม ก็หลักๆก็คือมีทาง BOSE Shop นะครับแล้วก็มี
เวิร์กช็อป
Power Buy นะครับแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าออนไลน์ออฟไลน์นะครับลองเข้าไป search ใน Google ก็จะเจอทุกช่องทางฮะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอ